ทั้งไลฟ์สไตล์ การทำงาน อาหาร สิ่งแวดล้อมไปจนถึงสภาพสังคมและเศรษฐกิจเนี่ย มันมีผลเสียต่อสุขภาพเราทั้งนั้นครับ หลายโรคที่เพิ่มจำนวนขึ้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อย่างภาวะความดันโลหิตสูง เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าอะไรทำให้มันเกิด เพราะว่าถ้าเราไปคุยเรื่องนี้กับคนอายุน้อย เขาก็อาจจะมองว่าไกลตัวเขาเหลือเกิน และก็คงไม่ได้เกิดกับเขาได้ง่ายๆ แต่เอาเข้าจริงๆครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยมันมาเพิ่มความเสี่ยงของภาวะนี้ได้ แม้เราไม่ได้อายุมากเลยก็ตาม เพราะฉะนั้น ภาวะความดันโลหิตสูงไม่ใช่แค่ปัญหาของคนสูงวัยอีกต่อไปแล้วล่ะครับ
ซึ่งภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ หรือที่เรียกติดปากว่าความดันสูง คือภาวะที่แรงดันในหลอดเลือดของเราสูงขึ้นกว่าปกติแบบเรื้อรังค่ะ ซึ่งก็จะทำให้หัวใจหลอดเลือด แล้วก็อวัยวะส่วนอื่นของเราทำงานหนักมากขึ้น ภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ที่ติดหนึ่งในห้าของโรคที่สัมพันธ์กับการเสียชีวิตของคนไทยมากที่สุด และนำไปสู่โรคร้ายแรงอีกหลายโรคนะคะ ทั้งโรคไต โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และก็อีกหลายโรคเลยค่ะ พฤติกรรมนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ในโลกยุคใหม่บางอย่างเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าเราอาจจะกำลังเสี่ยงภาวะนี้อยู่ด้วยค่ะ อย่างการใช้เวลากับหน้าจอมากเกินไปนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยคนเราใช้เวลากับหน้าจอแทบจะทั้งวัน กลางวันก็ทำงาน กลางคืนก็ไถฟีดอยู่บนเตียง ซึ่งแค่การนั่งมองจออยู่เฉยๆเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงได้แล้วล่ะค่ะ หรือว่าจะเป็นอาหารนะคะ ซึ่งงานวิจัยนะคะ ยืนยันแล้วว่าโซเดียมที่มากเกินไปเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดความดันสูงได้ในคนทุกช่วงวัยเลยล่ะค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สูบบุหรี่ไม่ว่าจะจากไลฟ์สไตล์หรือว่าความเครียดก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความอ้วนนะคะ เด็กที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยจะเสี่ยงกับภาวะความดันโลหิตสูงกว่าเด็กทั่วไปถึง หก เท่า แล้วก็เสี่ยงโรคอื่นได้เร็วกว่าคนทั่วไปรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยค่ะ อีกอย่างก็คือพันธุกรรมค่ะ ถ้าพ่อเราแม่เรามีภาวะความดันโลหิตสูง เราก็จะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยค่ะ พอพูดถึงความดันโลหิตนะคะ ก็คงต้องนึกถึงเครื่องวัดความดัน ปกติเนี่ยเราจะได้วัดก็ต่อเมื่อไปโรงพยาบาลเวลาที่ไม่สบาย หรือเวลาตรวจสุขภาพ ซึ่งถ้าคนอายุน้อยเนี่ยคงไม่ค่อยได้ไปแน่ๆค่ะ เครื่องวัดความดันนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ตรวจวัดค่าความดันของกระแสเลือดของเรา ซึ่งจะมีด้วยกัน สอง ค่าค่ะ เราจะเรียกว่าตัวบนกับตัวล่างนะคะ อย่างตัวบนคือค่าความดันเมื่อหัวใจเนี่ยบีบตัว และตัวล่างคือค่าความดันเมื่อหัวใจคลายตัวค่ะ เครื่องวัดความดันโลหิตเครื่องแรกนะคะ ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยแพทย์ที่ชื่อว่า ซามูเอล ซิตฟรีด คาริกเตอร์ ฟอนบาช ซึ่งเครื่องวัดความดันนะคะ ก็ถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บริษัทโบโซนะคะได้คิดค้นเครื่องวัดความดันโลหิตด้วยตัวเอง แบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยวิธี Oscillometric นะคะ เป็นเครื่องแรกของเยอรมนี โดย Oscillometric นะคะ คือการวัดความดันแบบรัดแขนที่เราใช้กันในทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ บริษัทโบโซก็มีชื่อเสียงเรื่องการผลิตเครื่องวัดความดันโลหิตในระดับโลกอยู่ก่อนละค่ะ จากการสำรวจในปี สองพันสิบหก นะคะ แพทย์ชาวเยอรมันกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้เครื่องวัดความดันจากแบรนด์นี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เยอรมนียังเป็นประเทศที่มีประชากรสูงอายุมากติดอันดับต้นของโลก โดยมีสัดส่วนผู้สูงอายุนะคะ อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรค่ะ ส่งผลให้นะคะ มาตรฐานของอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยต้องมีความแม่นยำเพื่อรองรับตลาด นอกจากนี้นะคะ ต้องใช้งานง่ายด้วย เพราะว่ากลุ่มผู้ใช้หลักยังคงเป็นกลุ่มผู้สูงวัยค่ะ ในยุโรปนะคะมี อี เอส เอช หรือว่า European Society of Hypertension หรือสมาคมโรคความดันโลหิตสูงแห่งยุโรป ที่จะกำหนดมาตรฐานเฉพาะเพื่อการันตีประสิทธิภาพของเครื่องวัดความดันโลหิต และแบรนด์โบโซเองนะคะ ก็ได้มาตรฐานการผลิตระดับภูมิภาคอย่าง ซี อี หรือว่า Conformis Européenne ของฝั่งยุโรป และมาตรฐานระดับโลกอย่าง ไอ เอส โอ ด้วยค่ะ ซึ่งการเลือกซื้อของจากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานจริงมากกว่า และยังสบายใจมากกว่าด้วย ซึ่งเครื่องวัดความดันของโบโซนะคะ มีมาตรฐานรับรอง บางรุ่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มาก อย่างในไทยเองนะคะ ก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี สองพันห้า แล้ว และจะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคนยุคใหม่นะคะ ที่จะต้องเจอกับปัจจัยเสี่ยงแบบที่บอกไป ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของภาวะความดันโลหิตสูงตั้งแต่อายุน้อย แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเป็นค่ะ เพราะว่าภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ ไม่ค่อยมีอาการ รู้ตัวอีกทีก็ตอนเป็นโรคอื่นไปแล้ว ยิ่งอายุน้อยก็ยิ่งไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นใช่ไหมล่ะคะ จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ พบว่าคนไทยกว่า สิบสี่ ล้านคน มีภาวะความดันโลหิตสูง และกว่า เจ็ด ล้านคนไม่ได้เข้ารับการรักษาค่ะ ออมอยากลองให้เปลี่ยนมุมมองในการมองปัญหาสุขภาพค่ะ ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นแล้วค่อยมาติดตาม ค่อยมารักษา มีอีกหลายอย่างค่ะที่เราเนี่ยสามารถระวังได้ล่วงหน้า อย่างความดันโลหิตสูงที่ถ้าไม่วัดก็ไม่รู้เลยว่ามีปัญหานี้อยู่ค่ะ การติดตามสัญญาณสุขภาพอย่างเครื่องวัดความดันโลหิต จึงเป็นวิธีที่จะเตือนเราถึงปัญหาสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้นได้ ช่วยให้เราไปพบแพทย์แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคได้มากขึ้นด้วย แต่สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงการดูแลสุขภาพเป็นประจำก็ยังคงสำคัญที่สุด อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ผ่อนคลายความเครียด กินอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ